ราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งชาวเบลเยียมในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรเบลเยียมซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อความพระราชสารมีดังนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปแห่งชาวเบลเยียมกรุงบรัสเซลส์ในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรเบลเยียมหม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์มีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเบลเยียมหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมายาวนานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น รวมทั้งแสวงหาโอกาสที่จะพัฒนาความร่วมมือให้เจริญงอกงามอันก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสี่ นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านห้วยค้อง ตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยค้องหรือโรงเรียนตชดบ้านห้วยค้องเป็นโรงเรียนในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันโครงการต่างๆประสบผลสำเร็จดีนักเรียนสุขภาพแข็งแรงมีโครงการบุตรบุญธรรมให้ครูทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ช่วยสอนอ่านสอนเขียนภาษาไทยแก้ปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคลและโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องมีครูและนักเรียนจากโรงเรียนอนุกูลนารีจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นโรงเรียนพี่ออกค่ายจัดกิจกรรมพี่ชวนน้องรักการอ่านกิจกรรมเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษผ่านการประกอบอาหารกิจกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใช้กระดานเกมช่วยเสริมพัฒนาการทางความคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ส่วนกิจกรรมศิลปะช่วยให้นักเรียนคิดออกแบบและเรียนรู้มีความสุขมากขึ้นอีกทั้งยังจัดติวออนไลน์ก่อนสอบด้วยส่งผลให้นักเรียนมีผลคะแนนเพิ่มขึ้นทุกรายวิชาทุกชั้นปี ด้านฝึกอาชีพมีวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานสอนทำมุ้งลวดอลูมิเนียมและงานติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารส่วนงานสานตะกร้าพลาสติกมีกลุ่มจักสานตะกร้าพลาสติกบ้านทองศิลาช่วยสอนผลิตและจำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียน นอกจากนี้โรงเรียนยังมีฐานการเรียนรู้กิจกรรมเกษตรให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ฝึกปฏิบัติจริงผลผลิตนำไปประกอบอาหารกลางวันส่วนเมล็ดพันธุ์ผักและกล้าไม้ผลขยายสู่ชุมชนบางครอบครัวเก็บผลผลิตจำหน่ายสร้างรายได้ได้แล้ว ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยค้องมีเด็กเพิ่มขึ้นทุกปีรับเด็กจากสามหมู่บ้านคือบ้านห้วยค้องบ้านนาห้วยทรายบ้านทองศิลามีพี่จากโรงเรียนตชดบ้านห้วยค้องช่วยดูแลพาน้องทำกิจกรรมเก็บขยะและทำกิจกรรมร่วมกันทุกวันสำคัญต่างๆโอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มี ห้า กลุ่มได้แก่ชุมชนบ้านนาผางชุมชนบ้านสร้างถ่อนอกชุมชนบ้านหนองแห่ชุมชนบ้านโนนธาตุและชุมชนบ้านเปือยกลุ่มบ้านเหล่านี้เคยยากจนไม่มีอาชีพเสริมไม่ได้รับเงินกองทุนพระราชทานจัดตั้งกลุ่มและได้รับการส่งเสริมอาชีพทำให้มีชีวิตดีขึ้นสามารถผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ของตนเองบางกลุ่มมีเงินทุนหมุนเวียนมากถึง สองแสนแปดหมื่น บาท
มีการปลูกข้าว ปลูกผักสวนครัว ปลูกสมุนไพร เลี้ยงโคเลี้ยงไก่เพื่อใช้บริ
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนวัดประชานิมิตรโสภิตธรรมพานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนตั้งอยู่ในวัดประชานิมิตรเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาสังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับโรงเรียนไว้ในโครงการตามพระราชดำริตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดศรีสะเกษมีจำนวนเก้าโรงในแปดอำเภอ ทรงฟังการกราบบังคมทูลรายงานโครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาไทยของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั้งเก้าโรงมีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจัดกิจกรรมการพัฒนาครูและกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ แล้วทรงฟังการกราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานของมูลนิธิ หารนามสิงหารบันกอสัจเทพในการสนับสนุนงบประมาณจัดสร้างโรงครัวหรือหอฉันโรงเรียนกันทรลักษณ์ธรรมวิทย์แล้วเสร็จเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า รวมทั้งออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโรงครัวของโรงเรียนโพสีวิทยาที่ได้รับพระราชทานเงินก่อสร้างกำหนดแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้ ในการนี้กรมชลประทานกราบบังคมทูลรายงานการแก้ไขปัญหาด้านแหล่งน้ำของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมเช่นโครงการจัดหาน้ำให้แก่โรงเรียนวัดประชานิมิตโสภิตธรรมพานด้วยการก่อสร้างหอถังสูงและติดตั้งเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ พร้อมเครื่องทำความเย็นตลอดจนยังจะร่วมกับสำนักงานกปร.จังหวัดศรีสะเกษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมด้วย จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนวัดประชานิมิตโสภิตธรรมพานเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกแผนกสามัญศึกษาควบคู่กับแผนกธรรมและบาลีมีสามเณรและนักเรียนหกสิบแปดรูปมีสามเผ่าคือชนเผ่าลาวเขมรและกุย ส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าลาวมีบุคลากรเป็นบรรพชิตสี่รูปฆราวาสหกคนปัจจุบันมีพระครูสิทธิยานโสพลเจ้าอาวาสวัดประชานิมิตรและเจ้าคณะตำบลกำแพงธรรมยุทธเป็นผู้จัดการโรงเรียน และพระครูปัญญาธุราธรเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองฮะและเจ้าคณะตำบลปราสาทธรรมยุทธเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตการสอนวิชาคณิตศาสตร์แผนกธรรมและแผนกบาลีทั้งนี้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการทดสอบ บี เน็ต โดดเด่นโดยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามพบว่าวิชาวิ วิชาวินัยมีคะแนนสูงกว่าระดับสังกัดและระดับประเทศ วิชาภาษาบาลีธรรมและพุทธประวัติมีคะแนนต่ำกว่าทั้งระดับสังกัดและระดับประเทศ ส่วนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกพบว่าทุกรายวิชามีคะแนนสูงกว่าทั้งระดับสังกัดและระดับประเทศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถิติผู้สอบนักธรรมได้มีจำนวนเพิ่มขึ้นและสถิติผู้สอบบาลีสนามหลวงได้มีจำนวนเพิ่มขึ้นเช่นกัน โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะหลวงพ่อมหาสำเร็จและทอดพระเนตรการดำเนินงานเสริมสร้างศักยภาพในการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่นและของชาติไทยรวมถึงในด้านอาชีพอาทิการเทศนาภาษากุยเรื่องกตัญญูกตเวทีซึ่งภาษากุยมีลักษณะร่วมกันหลายประการกับภาษาเขมร การตัดเย็บผ้าบริขารสำหรับพระภิกษุสามเณรฝึกทักษะทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากเกินไปเช่นการเย็บผ้าอังสะหรือผ้าเบี่ยงแบบสบายสำหรับใช้สอยและจำหน่ายในร้านค้าสหกรณ์การทำไม้กวาดทางมะพร้าวการทำสเปรย์และเจลแอลกอฮอล์สมุนไพรตะไคร้เพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบ เก้า เครื่องช่วยลดปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และอุณหภูมิในอากาศพบว่าสามเณรนักเรียนให้ความสนใจเป็นอย่างมากสามารถต่ออุปกรณ์และเขียนโปรแกรมชุดคำสั่งให้อุปกรณ์ทำงานตามระบบได้จริงช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองและลดอุณหภูมิภายในโรงเรียนสามารถเผยแพร่ความรู้แก่สถานศึกษาและชุมชนอื่นๆ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงเป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์สามมูลนิธิ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเสด็จไปยังห้องประชุมอาคาร หกศูนย์หก สำนักพระราชวังสนามเสือป่า ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์สามมูลนิธิประกอบด้วยมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีระเบียบวาระสำคัญประกอบด้วยผลการดำเนินงานของทั้งสามมูลนิธิการพิจารณาแผนการดำเนินงานระหว่างเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดจนการเผยแพร่ผลงานของมูลนิธิให้เป็นที่ประจักษ์ โดยทั้งสามมูลนิธิตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โดยมีประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรื่องการจัดตั้งสามมูลนิธิเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเป็นองค์ประธานกรรมการ มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นการพัฒนาต่อยอดจากโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติหมู่บ้านสารวะและหมู่บ้านไล่โบจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรโดยเฉพาะผู้ที่อยู่อาศัยในเขตชายแดนที่ความเจริญยังเข้าไปไม่ถึง ประชาชนมีความยากลำบากในการดำรงชีวิต โดยพื้นที่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติหมู่บ้านสารวะและหมู่บ้านไล่โว่เป็นชุมชนอยู่ติดชายแดนถือว่ามีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศและเป็นพื้นที่แหล่งมรดกโลกของประเทศไทยที่ควรได้รับการพัฒนาและอนุรักษ์อย่างยั่งยืนเพื่อให้คนอยู่กับป่าอย่างสมดุลและรักษาต้นน้ำเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยแผนการดำเนินงานหลังจากนี้จะเน้นการพัฒนาน้ำในหลายๆด้านเช่นด้านเศรษฐกิจเน้นเพิ่มรายได้และลดหนี้สินด้านการส่งเสริมเพื่ออนุรักษ์ผ้าทอกะเหรี่ยงเน้นพัฒนาและยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์และด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนจะคัดเลือกและฝึกอบรมผู้นำเยาวชนเพื่อเป็นวิศวกรสังคมในการพัฒนาท้องถิ่น มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เกิดขึ้นจากน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเมื่อทรงรับทราบถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าในพื้นที่ ห้า จังหวัดภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และสระแก้ว ทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบปัญหาช้างป่าออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหา และทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินงานตามแผนแม่บทสร้างความสมดุลระหว่างคนและช้างป่าแบ่งพื้นที่การดำเนินงานเป็นสามพื้นที่ได้แก่พื้นที่ป่าอนุรักษ์พัฒนาแหล่งอาหารช้างป่าด้วยการทำโป่งและปลูกพืชอาหารช้างป่าจัดทำแหล่งน้ำและปรับปรุงแหล่งน้ำเดิมพื้นที่แนวกันชนหรือจุดพักจุดพักช้างเพื่อตรึงช้างให้ห่างจากชุมชนและกำหนดเส้นทางการพาช้างกลับคืนสู่ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในด้วยการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อเป็นแนวกันช้างตามธรรมชาติรวมทั้งจัดทำระบบติดตามและเฝ้าระวังช้างป่าและพื้นที่ชุมชน ปัจจุบันมีหมู่บ้านกชานุรักษ์ แปด หมู่บ้านและหมู่บ้านเครือข่ายขยายผล สี่สิบสาม หมู่บ้าน โดยชาวบ้านมีความเข้าใจในพฤติกรรมของช้างมากขึ้นโดยมูลนิธิยังเข้าไปส่งเสริมอาชีพแนะนำให้ปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกโดยปลูกพืชที่ช้างไม่ชอบเช่นพืชสมุนไพรรวมถึงพัฒนากลุ่มอาชีพโดยได้ขยายผลการเรียนรู้เกี่ยวกับช้างสำหรับเยาวชนไปสู่โรงเรียนในพื้นที่ และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเห็นว่าสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนไม่เว้นแม้แต่ผู้ต้องขังซึ่งก็คือประชาชนเช่นเดียวกัน ทรงเห็นว่าการเข้าถึงบริการทางการแพทย์การได้รับความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้ต้องขังเป็นสิทธิของผู้ต้องขังที่ควรได้รับเท่าเทียมกับบุคคลภายนอกตามหลักมนุษยธรรมจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ริเริ่มโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ขึ้นเพื่อเติมเต็มสิทธิของผู้ต้องขังให้ได้รับการบริการทางสุขภาพเฉกเช่นประชาชนทั่วไป พร้อมทั้งส่งเสริมการมีสุขภาพกายสุขภาพใจทัศนคติที่ดีและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้ต้องขังเพื่อเป็นการคืนคนดีสู่สังคม องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิระเวทีณวัดเจ้ามูลกรุงเทพมหานคร วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาทีณวัดเจ้ามูลเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภชัยผู้งามองคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิระเวทีซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระมหาบรรจบขันติโกปริญญาธรรมแปดประโยคเป็นพระราชวชิระเวทีตรีปิฎกวิภูสิทธิ์มหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราช ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปพระราชวชิระเวทีเดิมชื่อบรรจบบุญรัตนะเกิดวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ วัดควนพระจังหวัดสงขลาสอบได้นักธรรมชั้นเอกและสำเร็จการศึกษาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยปัจจุบันอายุ หกสิบหก ปีพรรษาที่ สี่สิบห้า องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การผลิตและพัฒนาครูและยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏมีภารกิจสำคัญในการผลิตและพัฒนาครูสู่สมรรถนะสูงเก่งศาสตร์เก่งสอนและมีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูมืออาชีพมีโครงการและกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนภารกิจด้านการพัฒนาครูอย่างหลากหลายอาทิโครงการพัฒนาระบบการผลิตและพัฒนาครูคุณภาพโดยการร่วมจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา โครงการพัฒนากำลังคนให้มีทักษะความเชี่ยวชาญทางด้านดิจิทัลและการปรับปรุงหลักสูตรฐานสมรรถนะให้มุ่งเป้าอาชีพหลักครูและอาชีพรองแบบอยู่ที่ไหนก็มีงานทำ นอกจากนี้คณะอื่นๆได้แก่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะสาธารณสุขศาสตร์และพยาบาลศาสตร์ได้ทำการวิเคราะห์ศักยภาพและสภาพแวดล้อมตลอดจนการคาดการณ์อนาคตเชิงยุทธศาสตร์เพื่อยกระดับคุณภาพหลักสูตรแต่ละสาขาวิชามุ่งสู่การเรียนการสอนในลักษณะร่วมผลิตระหว่างสถาบันอุดมศึกษาและสถานประกอบการเพื่อให้บัณฑิตพร้อมสู่โลกแห่งการทำงานจริงได้ทันทีมีสมรรถนะตรงกับความต้องการของตลาดงาน องคมนตรียังได้รับฟังผลการดำเนินงานโครงการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศที่ใช้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่เพื่อให้นักศึกษาต่างคณะต่างสาขาร่วมกันแก้ปัญหา โดยมีคณาจารย์เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ซึ่งจะเสริมหนุนให้นักศึกษาทุกคนของมหาวิทยาลัยราชภัฏมี Soft Skills ที่ผู้ประกอบการต้องการและสังคมต้องการทั้งเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นการส่วนตัว ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาด้วย องคมนตรีติดตามการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้พลเอกกามนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยนายสมศักดิ์เพิ่มเกษรรองเลขาธิการกปรและคณะอนุกรรมการเดินทางไปติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำปีแนมูดออันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่บ้านปีแนมูดอตำบลบูกิตอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเป็นเขื่อนดินขนาดความจุประมาณ เก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กปร.ได้สนับสนุนงบประมาณแก่กรมชลประทานในการปรับปรุงระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำปีแนมูดอประกอบด้วย control house จำนวนหนึ่งแห่งหอถังสูงขนาดความจุ สามสิบ ลูกบาศก์เมตรจำนวนหนึ่งแห่งท่อส่งน้ำห้าสายและระบบกรองน้ำจำนวนสี่แห่งแล้วเสร็จเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถส่งน้ำสนับสนุนด้านการอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรบ้านปีนามูดอหมู่สิบตำบลบูกิต หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน รวมทั้งโรงเรียนในพื้นที่สองแห่งได้แก่โรงเรียนบ้านบาตาปาเซและโรงเรียนบูกิตอุปถัมภ์และมัสยิดสองแห่งได้แก่มัสยิดบ้านปีแนมูดอและมัสยิดมูฮายีรีน องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบสองอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายสมเพชรสร้อยสาคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนสหศึกษาแบบอยู่ประจำเปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียนห้าร้อยแปดสิบห้าคนครูและบุคลากรแปดสิบสองคน มีนายสัญญาแสนทวีสุขเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมีหอนอนสิบเจ็ดหอบริหารจัดการภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และมาตรการ Sandbox Safety Zone in School โดยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีคะแนนเฉลี่ยรายวิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับสังกัดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีคะแนนเฉลี่ยรายวิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับสังกัด และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกมีคะแนนเฉลี่ยรายวิชาภาษาไทยและรายวิชาสังคมศึกษาสูงกว่าระดับสังกัด นอกจากการเรียนสายสามัญแล้วโรงเรียนได้ทำข้อตกลงความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานีทำการสอนแบบทวิศึกษาวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช มาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันมีสองสาขาได้แก่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและสาขาช่างไฟฟ้า อีกทั้งยังส่งเสริมการเรียนด้านสายอาชีพให้นักเรียนได้ได้เรียนตามความถนัดของตนเองโดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนเข้าไปพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่นักเรียนเช่นอาชีพเสริมสวยอาชีพเชฟและอาชีพบาริสต้าหรือนักชงกาแฟ นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมอื่นๆเพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมเช่นการทำเกษตรทฤษฎีใหม่โครงการโรงเรียนคุณธรรมและโครงการสวนพฤกษศาสตร์จากการดำเนินงานที่ผ่านมาโรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท royal ออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสริศวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ